เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคน สาธุบุญ นะครับ แล้วก็ช่วยแชร์เป็นสะพานบุญให้พี่น้องท่านทุกคนได้ กราบไหว้บูชาแล้วก็ขอพร โอกาสได้มาทำบุญวันพระ
ปรารถนาทองเงินทองคำปรารถนาทองทองทอง
มา ไหว้พระขอพร
จะมีเพศภัยมาต้องครับปรารถนาทองเงินทองทำ
หลวงพ่อองค์แสน
อย่าไปพบใคร
พระธาตุเชิงชุมนะครับ
แต่จะให้เจริญเด้อ
สกลนคร
แท้ถึงเกิดอยู่เป็นฟ้าวาสนาของที่ส่งเงินส่งผลบริษัทรับสัญญาพี่น้องของ
ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งครับที่ได้มีโอกาสมา
สู่ทุกคนเลย สา ธุอนุโมทนาบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกับครอบครัว
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นะครับครอบครัว
ที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ
ดูแลชื่นครอบครัวผลวงนะครับและคุณ
ท่านใดที่เดินทางมาสกลนครนะครับ
นราพรแล้วก็เด็กหญิงณัฐนิชา
สามารถมาขอพร
เด็กหญิงณัฐนิชาผลวงนะครับพร้อมกับนางสาว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พระธาตุเชิงชุม
นราพรดูแลชื่นมีโอกาสมาทำบุญทำกุศลเป็นเจ้าภาพไถ่ชีวิตโคกระบือไว้ด้วยนะครับปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ไหว้ พระองค์แสน นะครับ ที่วิหารลานธรรม ที่พระธาตุเชิงชุมนะครับตามมาครับท่านผู้ชมครับ
บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ทุกภพทุกชาติและชาติต่อๆไปนะครับวันนี้จึงขอกราบขอบคุณหลายๆ
นี่เป็น พระธาตุเชิงชุมนะครับที่มีการบูรณะปรับปรุง
ขอกำลังจิตกำลังใจอำนวยอวยใจอำนวยอวยพร
อย่างสวยงามนะครับ
ท่านมีความสุขมีความเจริญเด้อวันนี้ขอเดชะ พระพุทธรัตน์แสนคุ้มนะครับวันนี้ขอเดชะพระไตรรัตน์สิ่งศักดิ์ศรีบารมีบุญทานการกุศลนะครับภูสิริสวัสดิ์เชิญขอพรให้ท่าน
ด้านบนที่เป็น อ ยอด ทองคำนะครับ ฉัตรทองคำ มาเบื้องด้านในครับท่านผู้ชมครับด้านในนะครับ
ทางความนิรันดร์การ
ด้านใน
ทุกทุกสดจิตสดใสนะครับแม้มีภัยภัยพ่ายพระราชาแม้มีโรคโรคหาย
ด้านในนะครับ
พ่ายศูนย์ทางสุขสมหวังสมหวังทั้งปีเทิน
ด้านใน ธาตุเชิงชุมนะครับ
สาธุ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 
นี่เป็น หลวงพ่อองค์แสนนะครับหลวงพ่อองค์แสน ที่มีการ บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ปกติจะมี องค์เดียวนะครับ ด้านในนะครับ ด้านใน
อืม
นี่เป็น ภายในของ พระธาตุพนมพระธาตุเชิงชุมนะครับ
ท่านใดที่รู้ประวัติ
พระธาตุองค์แสน
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้องค์
สุภาพสตรีห้ามเข้านะครับ
บิดามารดาและปู่บูชาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันจงไปร่วมใจรักสมัครได้มีสุขภาพ
ด้านในนะครับ นี่เป็นด้านใน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาขอให้
พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด มาจากทางไกลนะครับ สามารถมา ไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในองค์พระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครนะครับ ครับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ได้เห็น ภาพบรรยากาศคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคน นะครับสาธุบุญ นะครับน้อมจิตน้อมใจ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในพระธาตุเชิงชุม ขอให้ทุกท่านทุกคนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกด้านนะครับ นึกคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้านายชยันต์ ทาราช วันนี้ได้นำดอกไม้ธูปเทียน มาสักการะบูชาและขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในพระธาตุ เชิงชุมวรวิหารสกลนคร ขอให้ข้าพเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองทุกด้านสาธุ
ที่เราอธิษฐานในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอองค์เทวดาจะให้ความเจริญและค้นหาการดำเนินชีวิตด้วยเถิดสาธุนะครับ ความสุขทุกความสุขความเจริญเด้อ เดินทางเด้อ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพระองค์พระพุทธเจ้า ขอเด้อในสิ่งที่ตาม พระเจ้าทุกท่าน ขอให้ นะ
ครับก็เป็น สถาน ที่อีกสถานหนึ่งของสกลนคร คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็น สถานที่ที่พี่น้อง สกลนครได้มากราบไหว้บูชาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นในวันสำคัญ หรือเป็นวันที่พี่น้องสะดวก และก็ขอ เชิญชวนพี่น้องที่เดินทางมาจาก จังหวัดใกล้เรือนเคียงหรือที่อื่นห่างที่ไกล ที่เดินทางมาสกลนครนั้นนะครับ ก็สามารถมาขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ พระธาตุเชิงชุม
ทุกอย่างนะครับถือว่าทุกอย่างทุก นะครับ ทุกอย่าง ทุกอย่าง ที่ดี การเข้าใจ จิตใจที่ดียิ่งขึ้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังนะมามิธัมมังนะมามิสังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านายชยันทราช ขอ พร หลวงพ่อองค์แสน ขอให้ข้าพเจ้านายชยันทราชสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองทุกด้าน ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้ ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย นึกคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการสาธุสาธุสาธุ
ท่านมีสินค้าขอพรบารมีได้เลยนะครับ
ครับ นี่ก็เป็น
นะครับก็
ด่านหน้าของ
คุณแม่วันนี้ นะครับเชิญเพิ่มเติมบุญบารมี
พระธาตุ
ด้วยนะครับ
เชิงชุมนะครับ ซึ่งเป็น หลวงพ่อองค์แสนที่ เป็น เสาหลักเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้อง สกลนคร มา เนิ่นนานนะครับ ก็
นะครับเพิ่มเติมบุญบารมีให้ นะครับ
ท่านใดที่เดินทางมาสกลนครนั้นนะครับ ก็เชิญชวนมา
แข็งแรงให้คุณแม่
ไหว้พระ ขอพรไหว้ หลวงพ่อองค์แสน แล้วก็ นมัสการพระธาตุเชิงชุม ซึ่งมี วัตถุมงคล เป็นพระพุทธรูป หลายพันปีนะครับ ที่ บรรจุไว้ใน
กตัญญูกต
องค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ
ที่มีความ